ภาพหลุด ตงตงกฤษกรดินเนอร์กับสาวอื่นหลุด หลังออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังศึกษาดูใจกับสาลี่เดอะสตาร์อยู่งานนี้ ตงตงไม่ต้องเพราะสาลี่มาเคลียร์ให้เองจังหวะมันได้มาก เพราะหลังจากที่มีภาพ ตงตงควงคู่ สาลี่ไปทำบุญถึงฮ่องกงกระทั่งตงตงออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับรุ่นน้องสาวเวทีประกวดเดียวกันอยู่ แต่ออกมายอมรับปุ๊บก็มีเรื่องให้โดนเข้าจังๆ แต่ล่าสุดเมื่อวาน 24 พฤษภาคม เปิดตัวได้ไม่นานก็มีเรื่องให้จับตามองอีกครั้ง หลังมีภาพของตงตงไปร่วมโต๊ะทานอาหารกับเบนบุษยาลูกสาวของบรรยินตั้งภากรอดีตคู่กรณีของ ดิวอริสราจนหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าไปรู้จักกันได้อย่างไรดูสนิทสนมกันไม่น้อย และมีหลายคนที่เป็นห่วงสาลี่ หนึ่งในคนเป็นห่วงได้เข้าไปถามสาวสาลี่ในอินสตาแกรมส่วนตัว น้องสาลี่ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตงตงมาอีกแล้ว รอตงตงชี้แจงนะคะ ภาพไปทานข้าวกับสาวอื่น แต่เป็นห่วงน้องค่ะ ซึ่งงานนี้สาวสาลี่ไม่ปล่อยผ่านได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบ คนในรูปเป็นรุ่นพี่ที่หนูรู้จักเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องชี้แจงเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ เรียกว่าเคลียร์ชัดแทนว่าที่หนุ่มคนพิเศษกันไปเลย
ณตอนนี้ปัจจุบันเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีกันแล้วเราใช้ชีวิตกันมันมีความสุขแล้วเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้ว
สาลี่ เดอะสตาร์ เธอมีชื่อจริงว่า สมวิมาลา นะ อุบลจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติฮาโร ศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยเธอมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ซิงเกิลเพลง เพลงประกอบละคร ซีรีส์เคว้งจาก Netflix รวมไปถึงเธอยังได้เข้าประกวดหานักแสดงหน้าใหม่ ที่ได้รับรางวัล Popular Vote อีกวอย